สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ ความเป็นสิริมงคลมาฝากท่านผู้ชม ตามไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือเหรียญราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้า องค์การอนามัยโลกครบ ยี่สิบห้า ปี เดี๋ยวไปชมรายละเอียดด้านหน้ากันชัดๆ ด้านหน้าตรงกลางประทับรูปองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์ซ้าย ข้างขอบเหรียญจะเลือกอักษรภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เดี๋ยวไปชมรายละเอียดด้านหลังกัน นี่นะครับท่านผู้ชมเรามาชมรายละเอียดด้านหลังกัน ตรงกลางจะเป็นรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลก ข้างล่างจะเลือกอักษรภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู จุด เอช จุด โอ จุด บนสัญลักษณ์จะเลือกอักษรรัฐบาลไทย ตรงกลางราคาเหรียญหนึ่งบาท ข้างล่างเหรียญเป็นเลขไทย สองห้าหนึ่งหก ตามด้วยเลขอาราบิก หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความเก่าแก่ ควรยิ่งเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม โชคดี สวัสดีครับ